สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100 โลนะคะ วันนี้เนเน่เอารถราคาประหยัดผ่อนกันเบาๆมาให้ลูกค้าอีกแล้วจ้ะ วันนี้นะคะเนเน่อยู่กับนี่เลย NISSAN NAVARA นะคะ แบรนด์ nissan นี่ก็คือลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเล่นเยอะ เพราะว่าราคาเขาเบานะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว cab เปิดได้ด้วยเนเน่ดูสีกันนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำเงา กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ ชูโลโก้ nissan นะ นี่เป็นโครเมียมตรงนี้เลยนะคะ กระจังหน้านี่ก็เป็นรวงผึ้งนะ นี่เป็นรวงผึ้งแล้วก็เป็นสีดำด้านๆสวยมากๆ ตาไฟนะคะ ดวงใหญ่ๆ ใสๆใช้งานกันได้นานๆเลยค่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะ ไปดูที่ด้านข้างกันจ้ะ มา เอากันที่ล้อหน้าก่อนเลย ล้อหน้านะคะ แม็กนะเป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก nissan เลยนะ แม็กเป็นแม็กอลลอยจาก nissan ยางเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นฟรีนะ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ คันนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะ ฟิล์มเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ติดให้ใหม่ฟรีนะจ๊ะ เปลี่ยนให้ใหม่ติดให้ใหม่ฟรี คันนี้เปิดประตูไว้ให้แบบนี้เพื่อจะให้ลูกค้านะคะ ได้ดูด้านใน นี่แค่เปิดได้เปิดตรงนี้นะจ๊ะ บางคนชินกับการเปิดด้านในตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เปิดอย่างนี้เลย ด้านในนะคะจะเป็นสีเบจตัดกับสีน้ำตาลอ่อนนะ ตัดกันเลย สวยมากๆนะคะ นี่เบาะเป็นเบาะหนังด้วยทำความสะอาดง่ายนะคะคันนี้เน่ๆให้ดู คันนี้เป็นตัวยกสูงมีบันไดข้างมาให้นะคะ นี่สวยมาก นาวาร่าสีดำเนี่ยคือสีสวยมากแล้วลูกค้าหลายๆท่านถามหาเยอะมากนะคะ สวยจริงๆ ไม่มีมุมไหนที่ไม่สวยเลยทุกคนไม่มีมุมไหนที่ไม่สวยเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกตัวนี้นะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ มาตามเนเน่มาเดี๋ยวเนเน่จะให้ดูด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าตัวนี้ที่จะให้ดูไม่ได้จะให้ดูตรงกระจังหน้าเพราะเรารีวิวให้แล้ว อันนี้จะพาดูในส่วนของฝากระโปรงเปิดกระโปรงมาเพื่อดูห้องเครื่องกันค่ะ เฮ้ย เอาติด นี่ nissan นะ บางทีอะทุกคนชินกับการเปิด toyota isuzu จะหาตรงนี้ใช่ไหม แต่ nissan นะเขาจะทำอยู่ที่ด้านข้างนะคะ ทุกคนต้องมองหาที่ด้านข้างไว้นะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะ นี่นะเน่ๆให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ คันนี้ของเหลวเปลี่ยนให้แล้วนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้านะคะ ก็ไม่ใช่กระจังหน้าคานหน้าทุกคนคานหน้านะคะรอยอาร์คยังอยู่นะเดิมๆเลยไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะรอย mark จากโรงงานตามห้องเครื่องนะคะตามส่วนประกอบของเครื่องเนี่ยยังอยู่ครบทุกจุดมี ABS ด้วยนะคะคันนี้ใครสนใจคันนี้นะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาโทรหาเนเน่โดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ 0926515436 ค่ะ 0926515436 จ้ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะหลายๆคนเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าคันนี้ผ่อนกันอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้ผ่อนแค่ 6,500 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะสำหรับคันนี้นะเนเน่บอกเลยว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะราคาเนี่ยแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะใครมีเงินสดสะดวกตัดเงินสดได้เลยนะเอาเงินสดมาวางโปะได้เลยนะคะและตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยค่ะใครที่จองรถกับเนเน่นะคะมีลุ้นรับทองด้วยให้เฉพาะแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นใครอยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะช่องทางการติดต่ออื่นๆเนเน่ขึ้นไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะขึ้นไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่นะคะสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ